เอา exercise exercise เออ
เฮ้ยเจ้านักโทษมานี่เดี๋ยวนี้
ครับผู้คุมมีงานอะไรให้ผมทำนะครับ
ก็เลี้ยงไอ้พวกนี้ยังไงล่ะ
อู้ไม่ยากไม่ยากไม่ยากโอ้โหง่ายกากชิบหายเลยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้คุม
เอาแต่เต้นบ้าอยู่ได้ต่อไปก็ไอ้นี่ กูจะให้มึงแยกว่าเป็นตัวเมียหรือตัวผู้เข้าใจไหม
โอ้ไม่ยากไม่ยากตัวผู้ก็ต้องมีจูตัวเมียก็ต้องมีจิ๋มนี่จูนี่จิ๋มนี่จูนี่จิ๋มนี่จูนี่จิ๋มนี่จูอุ๊ นี่มันจูหรือว่า จิ๋มกันแน่เนี่ย แต่อย่างนี้มันก็ต้องเป็น โอ้จิ๋มแน่นอน
อ้าวเฮ้ย
อู้ตายหาแล้วไงชิบหายแล้วจูเหรอวะเนี่ย
เฮียจูกับจิมมึงแยกไม่ออกไงไอ้ควายเดี๋ยวตัวผู้นี่มันหมดแรงตายแน่เลยเฮ้ยจูกับจิมมึงยังแยกไม่ออกเหรอ เอาไปเหรียญเดียวก็พอแล้ว
อู้ หนึ่งเหรียญ
รับไป
ไปทำเพื่อนกูไม่ได้นะเอามานี่ เฮ้ยอีกนิดเดียว
บายบายไอ้จู